สวัสดีค่ะโอมิชเปอร์ค่ะเจอกับน้องแพทอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องแพทจะพาพี่ๆทุกคนนะคะ มาดูการทำสะเบือกค่ะ เป็นของชนเผ่าละว้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะมีวิทยากรค่ะสวยๆของเรานะคะ มาทำให้ดูเลยค่ะ ว่าขั้นตอนการทำสะเบือกเป็นยังไงนะคะ และไม่พอยังมีรูปแบบที่แบบสามารถเอาไปสามารถซื้อไปแล้วก็ไปทำกับข้าวได้เลยนะคะเดี๋ยวแพทจะพาพี่ๆทุกคนไปดูค่ะ
ตอน
ปั่นให้ละเอียดแล้ว
หั่น ตอนแรกหั่นก่อนค่ะอาจารย์
ค่ะ
หั่นแล้วก็หั่นให้ละเอียดเท่าที่จะละเอียดได้อะค่ะแล้วก็เอาไปคั่ว ไฟอ่อนๆนะคะเพื่อที่จะให้มันแห้งที่จริงถ้ามีเวลาก็ใช้ธรรมชาติก็ได้ค่ะตากแดดแห้งเอาอะค่ะแต่เหมือนตอนที่พวกหนูทำคือเวลามันกระชั้นชิดอะค่ะพวกหนูก็เลยหาวิธีการเอาไปคั่วเอาอะค่ะ
แล้วระยะเวลาในการ จากที่ทำเสร็จใช่ไหมคะบรรจุซอง เรามีระยะเวลาในการ เอาไปรับประทานเนี่ยหรือว่า ไว้เก็บทานเนี่ยค่ะประมาณกี่วันกี่สัปดาห์
อ๋อคือถ้าแกะแล้วไปปรุงแล้วอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะ
คือแนะนำให้ วันต่อวันเลยอะค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามันจะได้สดด้วย
แล้วถ้าสมมติว่าทานไม่หมดล่ะคะ
ทานถ้าทานไม่หมดก็สามารถเข้าตู้เย็นได้แต่อาจจะอยู่ได้ไม่นานนะคะ
ประมาณกี่วันคะ
ถ้าเข้าตู้เย็นก็2-3 วันได้ค่ะอาจารย์ ค่ะ ใช่ค่ะ แต่อายุการเก็บไอ้ตัวเนี้ยค่ะอาจารย์แต่กำลังส่งตรวจอยู่ค่ะน่าจะอยู่ไม่ได้
วัตถุดิบเลยค่ะ ก็คือจะมีเนื้อหมูนะคะ หรือว่าเนื้อไก่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ว่าใครจะใช้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นตะไคร้นะคะ แล้วก็ ต้นหอมผักชีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาวัตถุดิบทุกอย่างเลยค่ะ ที่เรามาซอยเสร็จแล้วอะเอามาคั่วให้แห้งนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยู่ที่บ้านอะเราใช้เวลานานหน่อยเราก็จะเอาไปตากแดดค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือการทำกับข้าวนะคะ ของสะเบือกใช่ไหมเขาเรียกว่าสะเบือกแต่ว่าเราจะใช้ผงของสะเบือกที่เรากำลังเตรียมของเตรียมวัตถุดิบเอามาลงที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นี่ เนื้อเน้นๆค่ะ มันเน้นๆ
เพราะว่าถ้าปกติทั่วไปแล้วก็จะต้มอย่างนี้แล้วก็หาเหมือนหาอุปกรณ์พวกเนี้ยมันค่อนข้างจะยุ่งยากอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลย พัฒนาให้มันอยู่ในรูปแบบผงเพื่อที่จะง่ายใครๆก็ทำได้ค่ะ
อืม เออดีดีเลยเนาะเวลาแบบนั้นใช่ไหมคะนี่ขอซองหน่อย
อันนี้เลย
นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผงสะเบือกนะคะ ที่เรากำลังทำกันตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำแล้วก็อันนี้คือเราเดี๋ยวแป๊บนึงเราก็จะใส่ในหม้อนี้ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวอันนี้หมูต้องเอามาหั่นนะคะหั่นแล้วก็เอาไปปรุงข้างนอกอีกทีนึง
อืม อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ
เอามาต้มก่อนเนาะอย่างแรกเอามาต้มแล้วก็เอาไปหั่นอีก
ต้มก่อนให้สุก เพราะว่าเนื้อสัตว์ที่ใช้ต้องปรุงสุกอะคือมันต้องสุกอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ น้องจ๋าน้องจาม
น้องจามค่ะ
น้องจามเป็นชนเผ่าละวานะคะ ที่นี่ใครเป็นละวาบ้างคะ
มีไหม
มีไม่มีใครเป็นละวาเลยนะ
ไม่มีพวกเลย <laughs> ไม่มีพวกเลยอ่ะ
ไม่มี
คนเดียวเลย
แต่ว่าด้วยความที่ว่าตอนนี้คือเป็นช่วงที่แบบว่าปิดเทอมด้วยเนาะแล้วก็อยากให้น้องๆอ่ะมีรายได้ทุกคนนะคะ อันนี้คือน้องๆจากโรง วิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนของเรานะ สามารถเรียนเสาร์อาทิตย์ได้ค่ะนี่ อันนี้ก็คือน้องๆเรียนเสาร์อาทิตย์กันใกล้จะจบกันหรือยังเอ่ย
ยัง
ยังค่ะ เหลืออีกกี่ปีเอ่ย
เอาช้อนให้หน่อย
ค่ะเหลืออีก1 ปีครึ่งเราเรียนทั้งหมดกี่ปีนะ
ช้อนโต๊ะก็ได้
2 ปีใช่พี่แพทก็จบมาจากที่นี่เลยค่ะ แต่พี่แพทเรียนจันทร์ถึงศุกร์เหรออันนี้อ๋อ
อันนี้
ของพี่แพทเรียนเสาร์อาทิตย์
4 กรัมนะ ใช้4 กรัมค่ะ
คนไหนที่แบบว่าสนใจอยากมาเรียนวชช ก็สามารถมาเรียนได้นะคะวชช ย่อมาจากวิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนนะคะวิทยาลัยชุมชนเนาะ ก็นะคะก็คือตอนแรกอ่ะน้องเขาจะมาซอยนะคะ เอามาซอยแล้วก็ทีเนี้ยเขาก็จะเอาไปคั่วค่ะ
ต้องเป็น 234
234
เอาไปคั่วให้แห้งนะคะ แล้วก็เอามาบดอีกทีหนึ่งนะคะ
มาดิ 234เท่าไหร่
แล้วก็ค่อยเอามาผสมนะคะ แล้วก็จะกลายเป็นแบบนี้นะคะ ในตอนนี้คือเราก็กำลังผสมกันอยู่นะคะทุกคน แล้วก็เอามาป่นแล้วมาปั่นแห้งอีกทีหนึ่ง
ตอนนี้ก็ จะบรรจุใส่ซองแล้วนะคะ ตอนนี้ก็
อันนี้คือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ก็บรรจุ
ปั่นผสมเรียบร้อย
จะบอกว่าหอมมากเลยนะ
ใส่ซอง
เดี๋ยวจะให้ดูวิธีปรุงด้วยเนาะ
ใช่ วิธีการ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
อันนี้นะคะก็เป็นการปรุงนะคะผงสะเบือกค่ะ แล้วก็วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะคะ พี่ๆคนไหนที่แบบชอบเนื้อไก่ก็สามารถใส่เป็นเนื้อไก่ก็ได้นะคะ หรือว่าหมูก็ได้ แล้วก็ผักเนี่ยเราสามารถใส่ได้ตามใจชอบได้เลยนะคะ
มาปะปอนยองเอโยมเบียอุดหนุนวยุเอมาประยุของปาแป๋เป็นผลิตภัณฑ์ของปาแป๋ ซองละงาพอนโยมเบียอุดหนุนโอเที่ยวแถวแม่ฮ่องสอนอย่าลืมแวะมาอุดหนุนผงสะเบือกของเรานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของตำบลป่าแป๋ค่ะซองละ25 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่มาของผลิตภัณฑ์นี้ได้มาจากไหนคะ
อ๋อค่ะ อันตอนแรกเลยพวกหนูเนี่ยคือหาของดีของตำบลก่อนค่ะ แล้วทีนี้ก็ลงความเห็นกันว่าสะเบือกมีจุดเด่น แล้วก็เวลามีคน มาเยี่ยมตำบลเนี่ย เขาก็จะชมเรื่องสะเบือกว่ามีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสะเบือกเนี่ยมีขั้นตอนการทำที่ค่อนข้างจะยุ่งยาก พวกหนูก็เลยพัฒนาให้มาเป็นในรูปแบบของผงสะเบือกค่ะ ที่ใครๆก็สามารถทำทานเองได้ค่ะ ผลลัพธ์ของโครงการนะคะ ซึ่งโครงการครั้งนี้สามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพให้คนในตำบลนะคะ โดยเฉพาะพวกนักศึกษาช่วงปิดเทอมเนี่ยนักศึกษาก็จะมาช่วยแล้วทำให้แกเกิดรายได้จากตรงนี้อาจจะมีการปรับปรุงในส่วนของอาจจะเปลี่ยนจากสะเบือกที่มีอยู่แล้วให้เป็นอาหารทานเล่น อาจจะมีเฟรนช์ฟรายรสสะเบือกแล้วก็มี หมากฝรั่งรสสะเบือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกคนอันนี้คือสะเบือกของเราที่เราทำวันนี้นะคะ ที่เราเตรียมวัตถุดิบทั้งหมดตั้งแต่เช้านะคะ นี่มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ วันนี้ อันใหม่ขออันใหม่ก่อน อันนี้คืออาหารที่เขาเรียกว่าสะเบือกนะคะ เป็นของพี่น้องชาวละว้าค่ะ นี่ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ ที่มาเที่ยวแม่ฮ่องสอนแล้วก็ได้เดินทางมาแถวแม่ลาน้อยนะคะ ถ้าไปบ้านละอูบเนาะเช่นบ้านละอูบค่ะ ก็จะเจออาหารแบบนี้เลยเขาเรียกว่าสะเบือกเป็นอาหารของละว้า แล้วพี่ๆคนไหนที่อยากได้นี่ค่ะซองละ25 บาทนะคะ สามารถสั่งมาที่เพจแพทได้เลยนะคะ4ถุง100 บาทนะคะพี่ๆค่ะลองไปทานดูค่ะจะบอกว่าอร่อยมากคล้ายๆกับลาบอีสานค่ะ แต่ไม่ใช่ลาบอีสานนะคะคนไหนที่อยากรู้ว่าเอ๊ะ ซองเนี้ยรสชาติเป็นยังไงนะคะ ก็สามารถทักแพทเข้ามาได้เลยค่ะ นี่น่าทานไหมคะ เดี๋ยววันนี้แพทขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่เข้ามาดูเข้ามาชม เข้ามาแชร์ให้แพทนะคะ แพทยังไม่หายไปไหนค่ะ ยังอยู่ในหัวใจเสมอนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะคะ ยังมีผลิตภัณฑ์อีกหลากหลายนะคะ ที่อยากแนะนำค่ะ ลืมบอก
นี่ค่ะ อันนี้คือถ้าเราแกะเสร็จแล้วนะคะเมล็ดพริกเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปปลูกกันเนี่ยพี่ๆคนไหนที่อยากได้ก็สั่งมาได้นะเผื่อว่าที่นี่อาจจะมีขายใช่ไหมใช่ไหมน้องดามีไหนล่ะ น้องดา นี่ ต้องมาดูสูตร การทำพริกทอดที่นี่นะคะ นี่น้องๆก็ตั้งใจกันทำมากเลยค่ะ ตั้งใจทำกันมาก พูดภาษากันพูดภาษาไทยปิ้น
ได้ไหมล่ะ ไม่ได้ แล้วพอขอโทษ
ผมไม่กินเผ็ดนี่ก็โอเคเลย
นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะทำพริกทอดนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นพริกที่เราแกะเสร็จแล้วนะเอาเม็ดออกแล้วก็เอามาล้างน้ำนะประมาณสัก 4-5 รอบ ให้น้ำมันใสก่อนนะคะ แล้วก็เราค่อยเอามาต้มอีกทีนึงเขาต้มเนี่ยเขาก็จะใช้ประมาณสักกี่นาที15 นาที 15 นาทีแล้วก็ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ
ออกมาแล้วไปล้างรอบล้างน้ำใสเลยนะ
แล้วก็เอาไปล้างอีกครั้ง
ใช่ค่ะ ไปล้างให้น้ำมันใสเลย
อ๋อไปล้างออกมาให้น้ำมันใสแล้วก็เดี๋ยวเรามาชิมดูบอกว่า
รสเผ็ด
รสเผ็ด
ได้นิดนึง
ให้เดียวแต่ว่าเผ็ดอยู่
เผ็ดไม่เท่าไหร่
คือพริกกะเหรี่ยงอ่ะทุกคนเข้าใจไหมพริกกะเหรี่ยงมันจะเผ็ดมากเลยนะ อันนี้คือเอามาล้างแล้วเอามาต้ม แล้วก็เอามาล้างอีกทีนึงก็ยังเผ็ดอยู่ค่ะ แต่ จะบอกว่าเดี๋ยวมันจะอร่อยแล้วก็เอามาทำไงต่อคะ
คลุกกับแป้ง
เราจะใส่แป้ง
แป้งอะไรเนี่ย
แป้งเครื่องปรุงอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่
แป้งที่ว่าเราใช้แป้งอะไรครับ
แป้งทอดกรอบ
แป้งทอดกรอบโกกิเนี่ยเหรอ ไม่ใช่ใช่ไหม
ได้ค่ะ
โกกิก็ได้เหรอ
แป้งโกกิอะไรพวกนี้นะเอามาชุบแล้วก็เอามาทอดนะคะเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไป
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนในการปรุงของเรานะคะ เราก็จะใส่เกลือค่ะทั้งหมด8ช้อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งค่ะ แล้วก็ ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ คลุกๆให้เข้ากันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งค่ะ ถ้าเราจะคลุกนะคะ เราต้องทำเบาๆนะคะ ไม่งั้นเม็ดพริกมันก็จะเสียค่ะ แล้วก็มันจะกลายเป็นชิ้นเล็กๆไม่สวยนะคะ ต้องค่อยๆค่ะ มันจะได้ออกมาที่แบบหน้าตาน่ากินนะคะ หลังจากที่เรา คลุกพริกเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอามาทอดค่ะ นี่ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ รอให้มันกรอบนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยเอาขึ้นมาค่ะ จะบอกว่าสีแบบน่าทานมากเลยนะ สีส้ม พริกกะเหรี่ยงเน้นๆค่ะ พริกสบเมยด้วยนะคะ ขึ้นชื่อของจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยค่ะ
แต่มันไหม้เลยอร่อยอร่อย ไม่มีปัญหาเรื่องไหม้
อันนี้ลูบหลังแล้วตบหัว อ้าว จะลองดูนะ
นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราทอดเสร็จแล้ว อันนี้เราใส่เป็นรสบาร์บีคิวนะคะ มีสองรสใช่ไหม
น้องทำแค่รสนี้รสเดียว
เอาเหรอลองชิมนี่ค่ะพริกทอดของเรา พริกกะเหรี่ยงนะคะ ที่มีรสชาติที่เผ็ดมาก แม้ว่าเราจะต้มแล้ว เรากัดเข้าไปตอนแรกอ่ะคือมันจะไม่เผ็ดเลยนะ มันจะแบบ เย็นๆเลย พอเราแป๊บนึงอ่ะ เริ่มละร้อนแล้วก็เผ็ดแล้วค่ะ อร่อย
มันเป็น signature ของพริกกะเหรี่ยง
อร่อย
มันคือ signature
กิน ทานเล่นก็ได้กินกับข้าวได้เนี่ย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะให้
อร่อยกินอีก
อร่อย
อร่อยอร่อยจริง
จะให้
มาดูกันทำชาขมิ้นต่อเลยค่ะ
ใช้ถุงมือปล็อก
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำขมิ้นค่ะมาล้างนะคะล้างให้มันสะอาดค่ะทุกคน
มันก็อีกสักก็ได้
แล้วค่อยเอาไป
กี่วิชา
ซอยเป็นแว่นเป็นแว่นแบบนี้นะคะ
นี่กี่สา
ให้ได้เยอะๆค่ะ
อ๋อ อุปสาขาแรกทั้งหมด
แล้วเราก็จะ นำเอาขมิ้นเนี่ยค่ะเอาไปตากแดดนะคะ
มีปฐมวัย
หรือว่า
ปฐมวัยสาธารณสุขปกครองการจัดการ
จะเอาไปอบก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือผลงานที่เราตากแดดไว้เรียบร้อยค่ะ พร้อมที่จะเอามาบรรจุ ไว้ในถุงนะคะ นี่เป็นยังไงคะ สวยไหมคะ อันนี้คือตากแดดไว้นะคะ แล้วก็เราก็จะใส่ชามะลิแล้วก็ชากุหลาบลงไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ซีลถุงค่ะ แล้วก็แพ็คไว้ในถุงใหญ่เลยนะคะ
อันนี้อ่ะ
จะเอาไปจำหน่ายค่ะ
จ้าขายของสิ
เดี๋ยวเรียง
มานะคะก็ตอนที่เราเริ่มทำนี่ก็คือเราทำงานของ U2T นะคะเราทำงานของ U2T จากนั้นเราก็สำรวจผลิตภัณฑ์หรือว่าพืช ผักสวนครัวที่ของชุมชนของตำบลแม่สำแลบนะคะพอดีรับผิดชอบของตำบลแม่สำแลบ ก็เลยทำการสำรวจแต่ละหมู่บ้านแล้วทีนี้ทุกคนก็เล็งเห็นว่า แต่ละหมู่บ้านนะคะก็จะปลูกขมิ้นอยู่กันเกือบทุกครัวเรือนเราก็เลยกลับมาประชุมกันในทีมว่า แต่ละหมู่บ้านก็คือส่วนใหญ่จะใช้ขมิ้นเป็นหลักในการทำอาหารเพราะฉะนั้นเราก็จะชูวัตถุดิบของขมิ้นนั้นน่ะมาเป็นแบรนด์ของชาได้ไหมเราก็ช่วยกันคิด แล้วก็พอดีมาเห็นว่าชาวบ้านมีการแปรรูปแล้วบ้างก็คือการทำผงขมิ้นซึ่งชาวบ้านในบ้านแม่สำแลบ ก็คือจะใช้ขมิ้นนะคะ มาผสมในการทำอาหารไปด้วยทุกมื้อทุกเมนูส่วนใหญ่ก็จะใช้ขมิ้นเป็นหลักจากนั้นพวกเราก็เลยกลับมาช่วยกันคิดว่าทำแบรนด์ชาขมิ้นดีกว่าเพราะว่าขมิ้นมันมีสรรพคุณเยอะ ช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อลดกรดไหลย้อนแก้กระเพาะอาหารพวกนั้นนะคะโรคกระเพาะพวกนั้นก็เลยทุกคนก็เลยเล็งเห็นว่า ลองทำชาขมิ้นเพื่อให้มันได้ พกพาที่สะดวกแล้วก็ มันเป็นแบรนด์ที่แบบ ชิ้นเล็กพกพาง่ายกินง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ ผลลัพธ์ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะพอดีเราทำอันเนี้ยในกลุ่มที่คนที่เขาจะชอบชาเขาก็บอกว่ามันดีแบบคนที่ชอบชาอยู่แล้วคนที่ว่าขมิ้นนะมันมีสรรพคุณเยอะแก้ท้องอืดท้องเฟ้ออะไรประมาณนั้นก็ดีก็เลยบอกว่าให้ต่อยอดแล้วก็ ให้ทำให้เอาส่วนผสมอย่างอื่น มาทำให้แบรนด์ของเราอ่ะมันดูดีขึ้นอะไรก็มีคำแนะนำพวกนั้นแล้วก็ผลตอบรับก็คือคนที่ชอบกลุ่มชาแล้วก็ทั้งคนที่ไม่ชอบก็บอกว่าเราทำแบรนด์แล้วคือแบบว่ามันกินง่ายมันง่ายขึ้นมันพกพาง่ายขึ้นแล้วก็แบรนด์ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็คือเราก็คิดกันว่าจะทำยังไงให้รูปแบบผลิตภัณฑ์มันดูดีขึ้นสวยขึ้นดูมีราคาแพงที่แพงขึ้นอะไรประมาณนั้นค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะดูที่การจัดวางจำหน่ายว่าผลตอบรับในการรับซื้อของเรามันดีแค่ไหนดีระดับไหนถ้ามันดีขึ้นเรื่อยๆเราก็จะพัฒนาแบรนด์ของเราให้มันมีความหลากหลายขึ้นมีหลายรสมากขึ้นมีหลายกลิ่นมากขึ้นอะไรประมาณนั้นค่ะแต่ว่าทั้งนี้ก็จะต้องรอดูว่าเราจำหน่ายแล้ว มันได้ผลตอบรับที่แบบว่าดีระดับไหนด้วยอะค่ะพอดีตอนนี้ของเราแบรนด์ของเราก็คือ มีทั้งหมดก็คือ3รสชาติมีรสชาติเดียวแต่ว่ามี3กลิ่นนะคะก็คือกลิ่นสาระแหน่กลิ่นกุหลาบแล้วก็กลิ่นมะลินะคะจะมีแบบให้ต่อยอดเรื่อยๆก็อาจจะ เราก็จะหา ตัวพืชที่มันมีกลิ่นแถวในชุมชน เราก็ตอนนี้ก็คิดอยู่ว่าจะเพิ่มไอ้ของกลิ่นใบเตยเข้ามาเพื่อให้มันได้หลายกลิ่นมากขึ้น เพราะว่าตัวขมิ้นอ่ะมันมีกลิ่นที่ฉุน เราจึงเอาไอ้พวกพืชตัวอื่นๆมาช่วยที่แบบว่าดับกลิ่นแล้วก็ให้ได้มีกลิ่นของตัวผลิตภัณฑ์อย่างอื่นด้วยแบบนี้ค่ะ
มาดูผลิตภัณฑ์ชิ้นต่อไปของเราเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราชิ้นนี้นะคะก็คือชามะขามป้อมค่ะ ซึ่งในหมู่บ้านแม็กกี้นะคะ มีมะขามป้อมเยอะนะคะ น้องๆกลุ่ม U2T นะคะ ก็เลยนำเสนอผลิตภัณฑ์ขึ้นมานะคะ ก็คือชามะขามป้อม เพื่อเป็นชาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วมาจำหน่ายค่ะ ผลตอบรับก็ได้ดีเกินคาดค่ะ เพราะว่ามีออเดอร์ทุกๆเดือนนะคะ ก็หลังจากที่น้องๆได้ฝึกอบรมการทำกลุ่มอาชีพเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็พาน้องๆมาศึกษาดูงานที่ร้านกรุงคุณลุงค่ะ เพื่อที่จะให้น้องๆนะคะมาศึกษาดูว่าการทำแพ็กเกจหรือว่าการผลิตสินค้าเขาทำกันยังไงนะคะ แล้วก็เก็บรักษากันยังไงนะคะ
สูตรของเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นวันมันจะมีลายเนาะทั้งอาทิตย์เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทำไอศครีมทุกวัน มันก็จะมีวันที่เป็น process ไอศครีมเราก็จะมีตู้ mad cool เนี่ยเอาไว้ปั่นไอศครีม hard serve ของเราเนาะเวลาเรากินโดโซะเราก็จะเห็นดูดความชื้นเนาะโอเคเราก็จะใส่ดูดความชื้นไว้ก่อนแล้วเราก็เวลาเราซีลผ่านเครื่องตัวนี้นะคะ เราจะอัดไนโตรเจนเข้าไปด้วยเพื่อแทนที่ออกซิเจน เวลาเราอัดไนโตรเจนเนี่ยมันมีแก๊สแต่เชื้อราไม่สามารถใช้หายใจได้เพราะฉะนั้นจะทำให้อายุสวยเคียวนัวเนี่ยอยู่ได้นาน ตอนนี้เนี่ยสูงสุดที่ตรวจก็คืออยู่ที่ 6 เดือน นี่กำลังพัฒนาอยู่ว่ามันจะไปถึงปีได้ไหมเนาะค่ะแบบตั้งกับแบบแนวนอนแล้วก็จะพิมพ์วันที่การผลิตอะไรกันตรงนี้เลยนี่เขาจะเช็คว่าหมึกเพียงพอไหมความร้อนโอเคหรือเปล่าคือจริงๆเราอ่ะเป็นโรงงานแรกๆที่เอานวัตกรรมหรือว่าเครื่องมือพวกนี้มาใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพราะว่าตอนนี้คุยกับพี่ๆที่เป็นวิสาหกิจชุมชนอ่ะเขาก็จะมีปัญหาแบบว่าถั่วเราจะเห็นถั่วลายเสือขายแพงๆขายราคาไม่แพงมากอยู่ในถุงก้นตั้งเหมือนกันแต่โถเอ้ยหน้าใสหน้าเนี่ยมองเห็นลายถั่วมองเห็นเม็ดถั่วเราเห็นแสงก็เห็นใช่ไหม แป๊บเดียวยังไม่ถึง2 เดือนดีหืนละกินไม่ได้ แต่ของเราเราบอกว่าเราไม่โชว์เม็ดถั่วเดี๋ยวเปิดออกมาเซอร์ไพรส์เลย เพราะว่า ของอิงอ่ะพอเราตั้งเป้าไว้ที่คุณภาพอ่ะเราจะไม่ยอมให้เม็ดถั่วหินเม็ดเสียเม็ดแตกเม็ดลีบเม็ดไหม้อ่ะเข้าไปอยู่ในถุงเลย อิงยอมรับเลยนะว่าขายเนี่ยราคาแรงมากเลยนะถ้าเทียบกับ วิสาหกิจชุมชนอื่นๆแต่ลูกค้ายอมซื้อเพราะว่า เฮ้ยเทมาเม็ดสุดท้ายแม่งยังอร่อยอยู่เลยว่ะกูเปิดถุงสองเลย ลูกค้าโทรมาบอกแบบนี้แล้วก็บอกว่าตอนแรกพี่ว่าแพงนะแต่พอพี่กินอ่ะอยากเป็นตัวแทนขายเลย รับของยิ่งไปขายแบบที่ไม่ต้องแบบมาเสียแรงแบบบิวเทคเขาเรียกว่าอะไรนะโฆษณาใน Facebook ของยิ่งขายหลังบ้านหมดขายแบบคนชอบติดต่อมาอยากขายขายให้
หลังจากที่เราไปกรุงคุณลุงเสร็จแล้วนะคะ เราก็พา น้องๆนะคะ มาดูร้านมาดูสินค้าในร้านเฮ็ดก็เหลวนะคะ เพื่อที่แบบจะเป็นตัวอย่างให้เกิดไอเดียให้กับน้องๆนะคะ ว่าการทอผ้าลายแบบไหนหรือว่าจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่นี่นะคะ บรรจุภัณฑ์ค่ะว่าเขาทำกันยังไงนะคะ แต่ดูสาวๆแล้วเหมือนว่าจะชอบเสื้อ อันนี้ ตั้งแต่ออกจากเฮ็ดก็เหลียวนะคะ ก็ไม่เคยได้มาอีกเลยค่ะ วันนี้มีโอกาสได้กลับมาค่ะ ร้านก็ยังสวยเหมือนเดิมค่ะ ใช่
ค่ะกันทนาใจสุวรรณค่ะ วิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนสำหรับที่มาของโครงการ U2T for BCG นะคะ เนื่องจากว่ารัฐบาลนะคะได้มีการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิด -19 นะคะ ทาง วิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็ได้มี ความรับผิดชอบนะคะ ในส่วนของตำบลอยู่ทั้งหมด 5 ตำบล แต่ว่าในส่วนของหน่วยจัดการศึกษาอำเภอแม่เสรียงได้ดูแลเนี่ยก็จะเป็น 3 ตำบลนะคะ คือตำบลป่าแป๋อำเภอแม่เสรียงค่ะ แล้วก็ตำบลแม่สามแลบ แล้วก็ตำบลแม่สวดอำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ สำหรับ ที่มานะคะของผลิตภัณฑ์ทั้ง 3 ประเภทนะคะ ที่เราได้นำเสนอในวันนี้ ได้แก่ผลิตภัณฑ์ชาขมิ้นนะคะ ผลิตภัณฑ์ผงสะเบือกนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์พริกกะเหรี่ยงทอดกรอบเนี่ย ก็มีที่มาจากต้นทุนนะคะ ต้นทุนทางวัฒนธรรม แล้วก็ต้นทุนทางด้านทรัพยากรของชุมชนทั้ง 3 แห่งนี้เนี่ยนะคะ อย่างเช่นที่ตำบลป่าแป๋เนี่ยก็เป็นชุมชนละว้านะคะ ตำบลป่าแป๋จริงๆมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์มากเลยนะคะ แต่สิ่งที่เราเห็นความโดดเด่นก็คือ วัฒนธรรมในเรื่องของอาหารของชนเผ่าละเวือหรือว่าละว้านะคะ ซึ่งมีอาหารประเภทหนึ่งนะคะ นั่นก็คือสะเบือก ใครที่ได้กินสะเบือกเนี่ยแสดงว่าเป็นแขกบ้านแขกเมืองนะคะของชุมชนเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ว่าเราจะหาเวลาหรือว่าอยากจะทานเนี่ยเราไม่สามารถทำได้นะคะ ทางทีมงานเนี่ยก็เลยคิดนะคะในเรื่องของการทำสะเบือกให้ใครๆเนี่ยก็ทานได้ โดยการทำทุกอย่างนะคะให้เป็นผง แล้วก็พร้อมปรุงนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำไปรับประทานได้ง่ายๆ และที่สำคัญก็คือเราก็คุยกันว่าในเมื่อมีผงหม่าล่าหรือผงบาร์บีคิวนะคะทำไมเราไม่สามารถที่จะทำเป็นผงสะเบือก แล้วก็จำหน่ายให้กับคนทั่วไปได้รู้จักคำว่าสะเบือกได้นะคะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ 2 ในเรื่องของขมิ้นนะคะ ก็เนื่องจากว่าต้นทุนทางทรัพยากรของชุมชนนะคะ ชุมชนแม่สามแลบเนี่ยมีการปลูกขมิ้นจำนวนมาก ซึ่งขมิ้นเนี่ยเป็นพืชล้มลุกนะคะ แต่ละปีเนี่ยขมิ้นก็สามารถโตได้เองในพื้นที่ป่า โดยไม่ต้องใช้ปุ๋ยไม่ต้องใช้ยานะคะ ดังนั้นเวลาเก็บผลผลิตจากขมิ้นเนี่ยเขาก็จะได้ปริมาณมาก ทีนี้ในการที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนเนี่ยเราก็เลยมีการคิดกันว่าก็ควรจะเอาสิ่งที่เขามีอยู่นะคะมาประยุกต์แล้วก็ต่อยอด ซึ่งเราก็รู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าขมิ้นเนี่ยมีประโยชน์มากนะคะในทางการยาหรือในทางการเป็นส่วนประกอบของอาหาร จริงๆแล้วถ้ามี การต่อยอดอีกนะคะ ก็ในอนาคตก็สามารถที่จะทำเป็นผลิตภัณฑ์ในเรื่องของเครื่องสำอางด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าขมิ้นเนี่ยเป็นพืชที่มหัศจรรย์มากนะคะ มีทั้งประโยชน์ในทางยาและก็สรรพคุณในเรื่องของความสวยความงามด้วยนะคะ แล้วก็อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะ นั่นก็คือพริกกะเหรี่ยงทอดกรอบ ก็พริกกะเหรี่ยงเนี่ยนะคะเป็นพืชชนิดหนึ่งที่ ชุมชนชาวกะเหรี่ยงหรือว่าปกากยอเนี่ยมีการปลูกไว้ร่วมกับข้าวไร่แต่ละปีแต่ละปีนะคะ ก็ถือว่าเป็นความมั่นคงทางอาหารนะคะของชุมชนชาวกะเหรี่ยงหรือว่าชาวปกากยอนะคะ ที่เขาจะมีอาหารไว้ในไร่ครบถ้วนนะคะ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นผักพืชยืนต้นหรือว่าพืชล้มลุกอะไรต่างๆ ที่เขาปลูกเป็นพืชอาหาร เก็บไว้ได้กินได้ตลอดปีเลยนะคะ ในส่วนของพริกกะเหรี่ยงเนี่ยพอเขาเก็บผลผลิตจำนวนมากไว้แล้วนะคะเขาก็จะมีการตากแห้ง แล้วก็พริกกะเหรี่ยงเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติ ที่มีความเผ็ดร้อนมากนะคะ เราก็เลยมีแนวคิดนะคะว่าถ้าเราสามารถที่จะทำความเผ็ดร้อนเนี่ยให้มาเป็นขนมหรือสิ่งที่เด็กๆทานเล่นหรือว่า คนวัยทำงานเนี่ยสามารถนำมาทานได้ง่ายๆได้นะคะ น้องๆทีมงาน U2T เนี่ยก็เลยคิดกันว่างั้นเราก็เอาพริกกะเหรี่ยงมาทอดกรอบดูนะคะ ซึ่งเราก็เห็นผลิตภัณฑ์พริกทอดกรอบเนี่ยมีเยอะมาก แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นพริกจากเพื่อนบ้านนะคะ จากประเทศต่างๆ แต่ว่าพริกของเราเองที่มีคุณสมบัติ ทั้งความเผ็ดร้อน หรือว่าเป็นพืชที่เราเก็บรักษาพันธุกรรมไว้ต่อเนื่องเนี่ยเราก็ควรจะเอามาใช้ประโยชน์นะคะ สำหรับวิธีการดำเนินงานทั้ง 3 โครงการนี้นะคะ ก็เริ่มจากสิ่งที่ดิฉันได้พูดไปแล้วเบื้องต้นก็คือต้นทุนนะคะ ต้นทุนของเขามีอะไรอยู่ แล้วเราก็ดึงเอาต้นทุนเหล่านั้น แล้วก็ไปดูว่าที่อื่นเขาทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ต่อยอดนะคะ ก็ได้มา 3 ผลิตภัณฑ์นี้นะคะสำหรับผลลัพธ์ของโครงการนะคะ ก็ได้ผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ เริ่มที่จะมีคนรู้จักนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรา แล้วก็ในส่วนของการต่อยอดในอนาคตก็อย่างที่บอกนะคะว่าผลิตภัณฑ์ทั้ง 3 ชนิดเนี่ยก็สามารถที่จะต่อยอดเป็น สิ่งที่มากกว่าอาหารมากกว่าสมุนไพรได้อีกด้วยนะคะ ก็คืออาจจะทำเป็น เครื่องสำอางก็ได้นะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์หลาย ๆ อย่าง เราก็คิดว่าเราน่าจะเป็นวัตถุดิบที่สามารถที่จะอยู่ในระดับของชั้นมาตรฐานความเป็นยา